เอ๊ะนี่แหละ มึงครับทางไปเอา ไม้ซางป่าหน่อไม้ซางป่า กับทีมงาน โอ้สั้นคักอยู่เด้ทางปีน สั้นได้อย่าจอย ผมมันชินแล้วเดี๋ยวผมมาดู เอ้า เนี่ยอย่าจอยมาหัวแต่เคยมา ปึ๊บ บรรยากาศก็จะแบบนี้แหละครับผม ปีนแบบสั้นๆนี่แหละ เฮ้ยหอยฟันไหม นี่หอยฟัน โอ้ เฮ้ย เนี่ย อาจางเฉียงหลองไปน้ำ ผมบ่ได้พาไปน้ำหลองน้ำหลองน้ำสิไปง่ายกว่านี้อยู่ ระวัง ระวังมือน โอ้ นกไอ้เห็ดบวกแค่นก
ไป
นั่นไปเก็บเอา
ไหน
โผล่ขึ้นด้วยคือมีดอกเดียววะนั่นเห็ดบวกกิก คือว่ามีหมูอันวะ เออมันคือมีหมองละดอกสองดอกนั่นท่านผู้ชม เห็ดปวกกิก บ่มาสุปีมันก็ออกยามนี้นะ เห็นไหมมันแต่บางสองมือบางหันเนาะมันค่อยออกคัก เพราะเนี่ยมันอาจสิไหว โอ้ยปีไก่มาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะนกน้ำมูนี่ นี่แหละมึงนี่แหละ ปีไก่ มา เมียบ่ ผมพาลัดใส่ปลาสร้าง มันไอ้สั้นๆจักหน่อย มึงทีมงานท่านผู้ชม <laughs> หัวจะมาขึ้นผู้เทียแหลก <laughs> เฮ้ยร่องมึงเดี๋ยวเทียแหลก ลงผู้ไปบ่ไข่เทียติมาแรง <laughs> กินยาลัดลวด โอ้นี่แหละครับท่านผู้ชม มาเอายากอยู่ดิ แต่ว่าผมก็มักบรรยากาศแบบนี้แหละ เทั้งเมียเทั้งมวล เจ็บปะ เมือนครับ มันเมือน โอ้ พาทีมงานสิมาฮอดป่าซางแล้วเด้ครับพี่ เห็นบ่ หน่อนี้แต่ว่าสิบ่เอาครับ ตัวนี้มันเริ่มสิเหี่ยวแล้ว หรือว่ามันเริ่มสิสูงแล้ว อุ้ย ทีมงานเห็นหน่อไม้งามเลย เซาเมื่อย บืนไปก่อนแล้วพุ้น พุ้น เออ ขากลับค่อยมาเอา บ่มีไผขึ้นมาดอกสูงปานนี้ โอ้ย เพิ่นเห็น มีแต่อยากได้ก่อนที่มันหนักเด้อ ไปเอาเทิงๆ ก่อนก็ได้ นี่เพิ่นเห็นหน่อนี่ ขนาดหน่อ โอ้ ฮะ เออ มันก็จังซี่ล่ะ อย่าจ่อยหัวแต่ว่าเห็นซื่อๆ ดอก มันมีแต่หน่อใหญ่ๆ เด้ ฮะ ติ ก็จังว่ามันหลาย เห็นบ่ มีแต่หน่วยใหญ่จั่งซั้น เห็นบ่ ผมมา ซั้นสิพามาติเนาะ มันหลาย โอ้ย ไปเบิ่งเห็ดโลด มันได้มาแล้ว อาซั้นก็ฟันเอา ฟันไว้ก่อน ฟันสอไว้เลย เขาเจ้าบ่เอาก่อนดอก ฟันสอไว้ เอ๊ะ อย่าจ่อยฟันก็เอาถุงพายมาไว้
ว่าสิฟันถิ่มไว้นี่แหละ
ฟันเอามาสอปอกไว้โลด
อย่าเพิ่งหนีเด้อนี่
เออ ถ่าอยู่ดอก <laughs> ย่านแต่หนีก่อนเลยฟันเอาโลด
ฟันดอกมันหน่อพอดีแม่นี่
โอ้ หน่องามเด้เนาะ
งามแล้วหน่อใหญ่
หน่อใหญ่
ย่านคนมาพ้อก่อน ฮู้จักว่ามัน
อย่าจ่อยบ่ทันเห็นเทิงๆ อยู่ซื่อพี้ เทิงๆ เป็นป่า
เออ ฟันหัวฟันแน่
<laughs> โอ้ สมกับว่าหัวแต่ขึ้นมาพ้อเนาะ นี่จะหน่อซางเอเลีย จะหน่อใหญ่ๆ โอ้ เบิ่งครับ จะหน่อใหญ่ๆ เบิ่งทีมงานตัดลงมา หน่อซางป่าพุ้น พากันหมุนหาเอาอยู่พุ้น หลายคัก พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ครับ บ้านใกล้โคกใกล้ป่า ว่าแต่ขยันมาหา พาทีมงานมาขึ้นภูเข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดแหละครับมื้อนี้ พุ้น ปิดคอนค่ายแห้ง เอาหน่อซางแล้ว เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเห็ดครับ เห็ดหลังภู เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก สิออกบ่